วันเนี้ยเจ้าไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกก็แอบโยนไข่ เอเลี่ยนมาที่ฟาร์มของเรา แล้วเจ้าเอเลี่ยนตัวเนี้ย ก็บุกไปกินหุ่นยนต์โกโกวาแสนน่ารัก แล้วก็แปลงร่างเป็นปีศาจแมงมุมหัวฟักทอง ออกไล่จับกินไดโนเสาร์เรา ดูสิเหลือแต่โครงกระดูกเลย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร แล้วเจ้าปีศาจฟักทองจะโดนจัดการหรือไม่ รับชมไปพร้อมๆกันเลย
ยะชา มาแล้วค่ะ
ก่อนรับชมคลิป ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ดูสิเกิดอะไรขึ้นน่ะ เจ้าทีเล็กสองตัวเนี้ยเหมือนกำลังจะทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง ว้าวทุกคน เจ้าทีเล็กคลอดลูกออกมาเป็นไข่ ทีเล็กคลอดลูกเป็นไข่ได้ยังไง แต่ก็ช่างมันเถอะ นี่มันไข่ทีเล็กของจริงเลยนะเนี่ย ไดโนเสาร์ เราจะมีไดโนเสาร์ตัวใหม่แล้ว
สัตว์ประหลาดสุดเท่มาแล้วจ้า วันนี้มีเรื่องราวสนุกสนุกมาให้ชม <laughs> ฝากไข่ไปเลี้ยงใบหนึ่ง
เดี๋ยวนะทุกคน เหมือนว่าเจ้าไซเรนหัวตุ๊กแกมันทิ้งอะไรลงมาจากยาน UFO ของมันน่ะ นี่ไงตกลงมาแล้ว เฮ้ย อันนี้มันอะไรอ่ะ มันเป็นรูปร่างเหมือนไข่เลยอ่ะ หรือว่าจะเป็นไข่ไดโนเสาร์นะ
อันนี้ไข่อะไรอ่ะเด้งขอละกันเด้งว่ามันน่ารักดี เด้งจะเอาไปไว้ที่ฟาร์ม มามะมามะเจ้าไดโนเสาร์น้อยเดี๋ยวเด้งจะฟักเองมันต้องออกมาเป็นไดโนเสาร์น่ารักหรือเป็น ฮิปโปไดโนเสาร์กันแน่ ตัวอะไรอ่ะเด้งไปก่อนดีกว่าน่ากลัวชะมัด
แย่แล้วทุกคน ไข่ที่หมูเด้งเอามา มันฟักออกมาเป็นลูกเอเลี่ยนนะ
SDJ.
หุ่นยนต์โกโกวา เอเลี่ยนมาข้างหลังแล้วเนี่ย อย่ามัวแต่เต้นสิ แย่แล้ว เจ้าเอเลี่ยนอ่ะ มันจับหุ่นยนต์โกโกวาเราไว้แน่นเลย หุ่นยนต์โกโกวาเราถูกกิน จนระเบิดไปแล้วทุกคน ทำยังไงดีล่ะเนี่ยและอย่างเงี้ยใครจะปกป้องฟาร์มของเราล่ะ ลาบูบูลาบูบูหุ่นยนต์โกโกวาถูกเอเลี่ยนจับกินไปแล้วมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังระวังด้วย โอ้โห มันจับ ลาบูบูแล้วกินซะแล้วเจ้าเอเลี่ยนตัวเนี้ยอย่าบอกนะว่าไดโนเสาร์ของเราอ่ะ ก็จะถูกมันจับกินไปด้วยเหรอไม่นะไดโนเสาร์หันไปแล้ว ไม่ทันการซะแล้วทุกคนเจ้าเอเลี่ยนอ่ะมันจับไดโนเสาร์กินแล้วก็ แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดแมงมุมหัวฟักทอง
มาให้จับกินซะดีๆเจ้าพวกไดโนเสาร์ จะกินละนะ อร่อยสุดๆไปเลยเจ้าทีเร็กซ์ ไดโนเสาร์เนี่ยเนื้อมันนุ่มสุดๆเลยว่ามา งำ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 ฮ่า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  อร่อยจังเลย ได้เวลาแยกร่างฮ่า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 
แย่แล้วเจ้าปีศาจแมงมุมหัวฟักทองมันไล่กินไดโนเสาร์เราแล้วก็แยกร่างหมูเด้งรีบมาช่วยอย่างด่วนเลยนะ
ได้เวลาแปลงร่างแล้วสิ
แล้วนี่หมูเด้งเรียกชุดเกราะมาทำไมเนี่ยหรือว่า หมูเด้งใส่ชุดเกราะไอรอนแมนพร้อมลุย
มาเจอกับเด้งหน่อยเป็นไงในชุดไอรอนแมน พลังลูกไฟทำลายล้าง
คิดว่าข้าจะกลัวแค่หมูเด้งใส่เกราะหรือยังไงเข้ามาเลย เกียก ฝากไว้ก่อนเถอะ
สุดยอดไปเลยหมูเด้งเอาชนะปีศาจแมงมุมได้แล้ว
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้หรอกเด้งยังมีพลังซ่อนไว้อีกเยอะ รับพลัง เด้งหน่อยเป็นยังไง
เข้ามาเลยพลังอะไรข้าก็ไม่กลัวทั้งนั้นนั่นแหละฮ่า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  ลอยละลิ้วเลยเรา น้อยนะแก คิดว่าข้าจะแพ้ง่ายๆหรือไง รับพลังข้าไปบ้างเถอะ
หมูเด้งระวังด้วยมันปล่อยพลังไฟฟ้าจากตามาทางนี้แล้ว แย่ซะแล้วอ่ะบอกไม่ทัน ไอรอนแมนหมูเด้งอ่ะระเบิดหายไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เด้งยังมีทีเด็ดอีก
ว้าวดูเหมือนสไปเดอร์แมนจะมาช่วยพวกเราแล้วนะเนี่ย ปีศาจแมงมุมฟักทองต้องเจอกับฮีโร่แมงมุมของเราหน่อย
คิดว่าข้าจะกลัวสไปเดอร์แมนหรือยังไง
โอ้โหเจ้าแมงมุมฟักทองมันปล่อยพิษใส่ไอ้สไปเดอร์แมนเรา แย่ซะแล้วแหละสไปเดอร์แมนเราโดนพิษไปเยอะเลยอะจะไหวไหมเนี่ย สุดยอดสไปเดอร์แมนจับได้แล้วแล้วก็ ทุ่มลงไปเลยอย่างนั้นแหละสไปเดอร์แมน โอ้โหทุ่มสองครั้งเลยนะเนี่ย ยังไงยังไง โอ้โหสไปเดอร์แมนจับเฟี้ยงปีศาจแมงมุมปาขึ้นไปบนท้องฟ้า
เตรียมตัวเผ่นหนีก่อนดีกว่าเราท่าทางจะสู้ไม่ได้ซะแล้ว อะไรอะไรเสียงดังฟิวฟิวอะไร จะกระเด็นมาทางนี้ทำไมเนี่ย ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าสไปเดอร์แมน
สุดยอดพวกเราชนะแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเราจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆต่อไปบ๊ายบาย